คนบ้านเฮาบางคนเพิ่นบอกว่าประเทศที่ซื้อรถด้วยเงินผ่อน
ว้าว
ทำไมประเทศที่ซื้อรถด้วยเงินผ่อนแล้วกลับเป็นประเทศที่เจริญ ต่างกับประเทศบ้านเราบางคนที่บอกว่าซื้อรถด้วยเงินสด
ด้วยเงินสด แต่ว่า
นี่
ถนนหนทางไม่แบบนี้
โอ้โหนี่
จริงๆบ่าวแจ๊บอยากขยายความอย่างนี้นะครับทุกคนก็คือ
ว่า
การที่ เพราะอะไรเนาะ ประเทศลาวถึงซื้อรถด้วยเงินสด
นั่นไงเพราะอะไรบ่าวแจ๊บเพราะอีหยังเลยอยากรู้
นะครับ ในมุมของบ่าวแจ๊บบ่าวแจ๊บจะบอกอย่างนี้นะครับทุกคนคนลาวไม่ใช่ทุกคนจะเข้าถึงเนาะเรื่องรถยนต์เพราะฉะนั้นอาจจะเป็นคนมีสตังค์ถึงจะซื้อได้และอีกอย่าง
โอ้ โอ้
เพราะอะไรเขาถึงซื้อด้วยเงินสดแน่นอนคนกลุ่มนั้นเขาอาจจะมีเงิน
อืม
ส่วนเพราะอะไรถึงไม่มีเงินผ่อนเพราะว่าหน้าที่การงาน
โอ้
เนาะ
โอ้
สิ่งต่างๆที่เป็นหลักค้ำประกันเนี่ยมันไม่มีเพราะฉะนั้นใครก้ล้าปล่อยไหมเงินผ่อน
โอ โอ้โหบ่าวแจ๊บเอ้ยรถใหม่ๆมาปล่อยกลายเป็นรถเสียเลย
นะครับบาโบ ใช่ครับ
ยึดมาก็ขายไม่คุ้มเลยบ่าวแจ๊บ
แน่นอนเพราะจุดนี้นี่เองที่ทำให้ คนลาวบางคนคิดว่าตัวเองนี่ หุย รวยเอาไปพูดเอามาเปรียบเทียบจริงๆแล้วไม่ใช่นะครับเพราะอะไรประเทศไทยเขาถึง
โอ้
ซื้อด้วยเงินผ่อนแน่นอนคนไทยส่วนมากก็จะใช้เงินหาเงิน ใช้เงินหาเงินคือเงินบาง้จำนวนเนี่ยคนไทยก็เอาไปบริหารในส่วนอื่นเนาะอยากซื้อสดได้ได้
โอ โอ้ อ่า
แล้ว คนไทยก็ชอบให้ผ่อนเพราะอะไรไหมเพราะว่าหน้าที่การงานเงินเดือนเนี่ย
โอ้
มันคุ้มที่จะให้ผ่อน
โอ
ยัง้ไงคนที่ให้ผ่อนเนี่ย ปล่อยไปก็ยังไงก็ได้กลับมาอยู่แล้ว
โอ้จังสันจังสัน
มันแตกต่างกันอย่างนี้ครับทุกคนให้รู้อย่างนี้เพราะฉะนั้นจะเอาเรื่องนี้มาเทียบเลยเราจะอาย
แสดงว่าบ่าวแจ๊บเขาเข้าใจผิดมั้งบ่าวแจ๊บ
เราจะอาย แม้นเข้าใจผิดเป็นอย่างมากเลยพี่น้อง
เอามาเว้าจังซี่ อ๋อ บรรยากาศยามเช้าๆบ่าวแจ๊บเอ๋ย
ครับบาโบสวัสดีนะครับสวัสดีนะครับยามเช้าทุกคน
ยามเช้าๆวันนี้บ่าวแจ๊บจะเดินทางไปที่จังหวัดศรีสะเกษพี่น้องเอ๋ยนะฮะอำเภอปางกู่นะครับ
ครับผม
มีความตั้งใจว่าจะชวนกันไปที่ปราสาทตาเมืองชมหรือเปล่าแจ๊บ
ว้าว
มีสิ่งใดที่อยากไปเหมือนเนาะอยากไป
คือได้ ยินชื่อเสียงมานานได้ บาโบปราสาทตาเมืองทมนี่
ว่าซั่นบ่
แมน
อื้อหือ
คือเป็นอย่างที่อยากเห็นขนาดเลย
แต่ก่อนเที่ยวสิไปวันนี้คือเส้นทางพาพี่น้องเอ้ยตอนนี้อยู่ที่ถนนมิตรภาพเนี่ยด้านบนจะเป็นทางลอยฟ้ามอเตอร์เวย์ M6 นะฮะ
ว้าว
บางปะอินไปโคราชเพิ่นบอกว่าเส้นทางนี้อาจจะเชื่อมต่อไปถึงหนองคายหรือเปล่าแจ๊บ
เส้นทางนี้นะ
แม่น
ว้าว
ซึ่งเชื่อได้ว่านะฮะท่านผู้ชมนะฮะมาแล้วยามใดอดบ่ได้แน่นอนที่จะถ่ายภาพบรรยากาศเหล่านี้นะฮะเพื่อเก็บไว้นะพี่น้องเนาะเป็นความที่ตะลึงนะฮะ
เป็นความ
ออนซอนนะฮะ
สวยงามออนซ่อนขนาดพี่น้องตรงนี้
ท่ามกลางประติมากรรมกับธรรมชาติ
แต่บ่าวแจ๊บนี่ส่วนมากไม่ได้ขึ้นเทิงในบ่าวโบมาหลายรอบรอบนี้เป็นครั้งแรกนะที่ เป็นตอนเช้าด้วยแล้วก็ลงมาข้างล่าง
โอ้
จะเห็นภาพบรรยากาศด้านล่างนะทุกคนเนาะ แล้วก็แบบสายตาสอดส่องขึ้นไปข้างบนเนาะเราจะเห็น เส้นทาง เป็นทางรถด่วนลอยฟ้าเลยทุกคนเนาะโอ้ว้า
ปกติแล้วเขาจะขึ้นด้านบนบ่าวแจ๊บ
ว แม่นขึ้นด้านบนผมเคย
มื้อนี้นี่มีโอกาสมาด้านล่างเนาะ
มาด้านล่างมันสัมผัสบรรยากาศด้านล่างทุกคน
และก็เป็นอีกวิวหนึ่งนะฮะอีกโมเมนต์หนึ่งความอลังการอีกรูปแบบหนึ่งนี่สิ่งที่อยากให้บ่าวแจ๊บเห็นเนี่ย ถนนดีๆ
เพิ่นลื้อออกมาเห็นใหม่บ่เนี่ย
เฮ็ดใหม่บ่าวแจ๊บเบิ่งนี่ประเทศไทย
โอ้
ประเทศที่บอกได้ว่าร่ำรวย
แม่นบ่โบ
ประเทศที่ คนบ้านเฮาบางคนเพิ่นบอกว่าประเทศที่ซื้อรถด้วยเงินผ่อน
ว้าว
ทำไมประเทศที่ซื้อรถด้วยเงินผ่อนแล้วกลับเป็นประเทศที่เจริญ ต่างกับประเทศบ้านเราบางคนที่บอกว่าซื้อรถด้วยเงินสด
ด้วยเงินสดแต่ว่า
นี่
ถนนหนทางไม่แบบนี้
โอ้โหนี่
จริงๆบ่าวแจ๊บอยากขยายความอย่างนี้นะครับทุกคนก็คือ
ว่า
การที่ เพราะอะไรเนาะ ประเทศลาวถึงซื้อรถด้วยเงินสด
นั่นไงเพราะอะไรบอกจะเพราะอีหยังอะไรอยากรู้
นะครับ ในมุมของบ่าวแจ๊บจะบอกอย่างนี้นะครับทุกคนคนลาวไม่ใช่ทุกคนจะเข้าถึงเนาะเรื่องรถยนต์เพราะฉะนั้นอาจจะเป็นคนมีสตังค์ถึงจะซื้อได้และอีกอย่าง
โอ้ โอ้
เพราะอะไรเขาถึงซื้อด้วยเงินสดแน่นอนคนกลุ่มนั้นเขาอาจจะมีเงิน
อืม
ส่วนเพราะอะไรถึงไม่มีเงินผ่อนเพราะว่าหน้าที่การงาน
โอ้
เนาะ
โอ้
สิ่งต่างๆที่เป็นหลักค้ำประกันเนี่ยมันไม่มีเพราะฉะนั้นใครกล้าปล่อยไหมเงินผ่อน
โอ้ โอ้โหบ่าวแจ๊บเอ้ยรถใหม่ๆมาปล่อยกลายเป็นรถเสียเลย
นะครับบาโบ ใช่ครับ
ยึดมาก็ขายไม่คุ้มเลยบ่าวแจ๊บ
แน่นอนเพราะจุดนี้นี่เองที่ทำให้ คนลาวบางคนคิดว่าตัวเองนี่ หุย รวยเอาไปพูดเอามาเปรียบเทียบจริงๆแล้วไม่ใช่นะครับเพราะอะไรประเทศไทยเขาถึง
โอ้โห
ซื้อด้วยเงินผ่อนแน่นอนคนไทยส่วนมากก็จะใช้เงินหาเงิน ใช้เงินหาเงินคือเงินบาง้จำนวนเนี่ยคนไทยก็เอาไปบริหารในส่วนอื่นเนาะอยากซื้อสดได้
โอ โอ
้
อ่ะ
แล้ว คนไทยก็ชอบให้ผ่อนเพราะอะไรไหมเพราะว่าหน้าที่การงานเงินเดือนเนี่ย
โอ้
มันคุ้มที่จะให้ผ่อน
โอ
ยัง้ไงคนที่ให้ผ่อนเนี่ย ปล่อยไปก็ยังไงก็ได้กลับมาอยู่แล้ว
โอ้จังสันจังสัน
มันแตกต่างกันอย่างนี้ครับทุกคนให้รู้อย่างนี้เพราะฉะนั้นจะเอาเรื่องนี้มาเทียบเลยเราจะอาย
แสดงว่าบ่าวแจ๊บเขาเข้าใจผิดมั้งบ่าวแจ๊บ
เราจะอาย แม้นเข้าใจผิดเป็นอย่างมากเลยพี่น้อง
เอามาเว้าจังซี่ อ๋อ จังสันเด้อพี่น้องเอ้ยนะประเทศไทยเพิ่นมีการคิดมีการบริหารมีการวางแผนเด้
แน่นอนครับบ
นะ บ่แม่นว่าเพิ่นซื้อรถด้วยเงินผ่อนเพิ่นบ่มีเงินบ่แม่นเด้
บ่แม่นได้โอ้
เพิ่นจะเอาเงิน ส่วนนั้นไปต่อยอดเฮ็ดธุรกิจอีกด้านอื่น
อีกด้านอื่นครับบ่
ด้านหนึ่งคือรถนี่เพิ่นเอาผ่อนมาปึ๊บเพิ่นจะมาใช้งานเด้
มาใช้งาน
แล้วเอาเงินส่วนนั้นไปบริหารธุรกิจเพื่อต่อยอด
แมน ต่อยอดแน่นอนคือการซื้อรถของคนไทยไม่ได้ซื้อมาเท่ๆอย่างเดียวนะก็หลายหลายอย่างที่คนไทยซื้อมาไม่ได้เอามาเพื่อเท่ๆอย่างเดียวเอามาต่อยอด
โอ้โห อือหือ
คนไทยเอามาต่อยอด คือบ้านเฮานี่บ่โบซื้อรถนี่ ซื้อรถซื้อหยังซื้อขี่ขับไปขับมาซื้อได้
โอ้ย เอามาอวดมาดิ
แม่นเอามาอวด
บารมี
เอากุญแจมาเหน็บแอวอวดโชว์ซื้อได้
โอ้โห
เท่านั้นซื้อได้เอาจริงบ่โบบ่ได้มีธุรกิจหยังที่จะต้องไปต่อยอดได้
ไม่รถนี่บ่แจ๊บน้ำมันต้องเติมดิน้ำมันเติมต้องเปลี่ยนยางต้องเปลี่ยนดิ
แม่น แม่นครับ
โอ้ยเพิ่นสิมีเงินมาใช้เพิ่นมีธุรกิจซะ
ก็จอดไว้แล้วบัดนี้
วาย
ก็คือบ่แม่นว่าทุกคนมันก็ทุกบางคนอาจจะมีต่อยอดได้บ้างแต่ว่าส่วนหลายมันบ่ค่อยมีแบบนั้นหรอกแถวบ้านนอกเล็ก้ๆแม่นจะซื้อแล้วก็จะจอดไว้นั่นแหละ
ไม่ โอ ส่วนหลายบ่ เอ้า ซื้อแล้วเอารถมากินเงินบ่แม่นว่าเอารถมาหาเงินตัวนี้
บ่คือประเทศไทย
คนไทยนี่เอารถมาหาเงิน
มาหาเงิน
มาต่อยอด
มาต่อยอด
แต่คนบ้านบาโบบางคน เอารถมาเพื่อ
มาอวดซื่อ
มาอวดมาขูดรีดตัวสั่น
จริงๆ
โอ้ย
มันคือเรื่องจริงนะบ่โบ้ว่าบ่นะสิเว้าเอานะก็คือ สังคมบ้านเฮาเป็นอย่างนี้เด้
จังสั่นเนาะบ่แจ๊บเนาะ
เวลางานแต่งงานดองหลายๆคนจะต้องมีใส่ทองใส่หยอง
โอ้โห
แล้วถ้าผู้ใดมีกุญแจรถคล้องเอวนะ
อาโธ
โอ้โห อาเสียแล้วนั่นน่ะ
โอ้ย
กลับเมื่อบ้านเมียดาวแล้วอ่ะในยามเช้าหั่น
ปาโธปาซะ
มันเป็นนั่นได้บ่โบ้ได้
โอ้ที่เห็นรถห้อยกุญแจของแอลหูทรงนั่นบ่
โอ้ยหูส่งนั่นแหละ
หูทรงข้างหน้านั่นบ่
แมน
ว้าตัวอย่างเท่เลยเนาะบ่แจ๊บเนาะ
อย่างเท่เลย
เห็นหลายๆคนห้อยเป็นไอดอลด้วยนะ
โอ้ย
เป็นไอดอลของคนหลายๆคนด้วยนะ
มองหลายคนแล้วนั่น
อยากมี
อยากมี
อยากได้อยากมาเฮ็ดห้วยแต่ข่อยบ่มีรถจังซี่บ่แจ๊บ
แมน
ข่อยไปซื้อกุญแจมาของก็สิคืออยู่เด้
ได้คือกัน
ได้คือกันบ่
เจ้าก็สามารถที่จะอุ้ยเพิ่นเบิ่งบ่ออกดอกเพราะว่าส่วนหลาย
โอ้
คนมักเรื่องหน้าตาเพิ่นจะมาทำมักอวดมักโชว์เนาะ
เอาแล้วคนไทยมันคือบ่เห็นของจัง
คนไทยเพิ่นบ่ได้มักอวดเด้บ่โบ้
เอ้า
และอีกอย่างมันจะไปอวดไผมีคือกันเบิด
อ๋อ
คนไทยบัดนี้หั่นนะ
เป็นเรื่องธรรมดาของคนไทยเนาะรถราพาห่นะใส่เพื่อจะอำนวยความสะดวกใส่เมื่อเพื่อทำต่อยอดในการ
แม น เนี่ย ต่อยอด
หาเงิน
เนี่ยคือคนไทยนี่เนาะบ้านเฮานี่ถ้าเป็นวีโก้รถกระบะนี่ก็คือรถหรูเลยเด้บ้านนอกบ่โบ้
โอ้ โอ้
เนี่ยนี่
เอาแล้วคนไทยล่ะ
คนไทยนี่เพิ่นรถคนพักเพิ่นได้นี่
อ้า
รถใช้งานเพิ่นได้นี่
มาสร้างว่าแถวบ่แจ๊บรถหรูเลยนี่
โอ้รถหรูๆนี่เพิ่นคนพักไปเบิ่งแม่ในตลาดนั่นบ่โบ้
อาโธ่
รถบ่งามๆป้ายแดงเพิ่นเอามาคนพัก
ห่วยห่วยห่วย ต้องไปเบิ่งต้องไปเบิ่ง
บ่แจ๊บเคยเห็นฮอดแบบว่ารถเบนซ์หรือรถหยังสิเป็นกระบะอยู่คนทุเรียนน่ะ
เออปานนั้นพุ่นบ่
อยู่จันทบุรีตอนนั้นออกข่าว
โอ้ยมื้อนี้เจ้าต้องพาไปเบิ่งได้บ่แจ๊บมื้อนี้
ไปออกข่าวบ่แจ๊บบ่พาไปบ่ถึกดอก
ต้องไปเบิ่งบ่ไปเบิ่งรถวีโก้นี่นะข่อยบ่เชื่อว่า
อ๋อไปเบิ่งมื้อนี้ไปเบิ่งเลยมื้อนี้เห็นแน่นอน
คนพักบ่เนี่ย เดี๋ยวข่อยสิไปเบิ่งกับบ่แจ๊บมื้อนี้ข่อยสิไปพาไปแวะตลาดเอาไปตลาดสี่มุมเมืองเลยบ่
บ่โบ้ เนี่ย ได้
มื้อแลงนี่เฮาแวะกันเนาะ
แวะกันเลยแวะกันเลย
ไปเบิ่งตลาดไปเบิ่งรถมันแม่นอีหลีคือบ่แจ๊บว่าบ่
ไปเบิ่งกันเลย
ว่ารถวีโก้รถดีแม็กในบ้านเฮานี่
โอ้รถหรูได้บ่โบ้
โอ้ รถหรูเลยบ่แจ๊บ
จะไปคนของคนพักคนมันนี่โอ้คนก็ว่าเจ้าแหละ
บ่ได้แล้วคนก็สิว่าโอ้โห
โอ้ย
มันบ่คุ้มเลยบ่แจ๊บ
บ่คุ้มแล้ว
มันต้องไปจอดโชว์จอดโอ้จอดอวดเด้
บ่คือ แน่นอนแน่นอน
แต่คนไทยมันคือเอามาเฮ็ดแบบนั้นบ่แจ๊บ
เอามาเฮ็ดแบบนั้นคนไทยนี่ฉลาดเนาะ
วาย
ฉลาดในการต่อยอดเนาะ
โอ้ว่าซั่น
อย่าบางคนคิดว่าโอ้ยเอารถไปนั่นไปเฮ็ดโอ้ยบ่คุ้มรถเลยเสียจะไปคิดเพิ่นขายผักอันเท่าใดเจ้าวะ
โอ้หลายกว่านั้น
โว้ย
เนาะ
เพิ่นขายผักขายมันเพิ่นเฮ็ดธุรกิจเนาะหั่นนะ
โอ้บ่แจ๊บเด้ฮอดนี่เบิดแล้วเด้เนี่ย
โอ
เบิดแต่ถนนยาวไปทางพุ่นเด้
้ ไปทางคุณบ่บัดนี้ว้าว
แม่น
เฮาตัดออกทางพี่เนาะบัดนี้ กาทุกคนมันก็ถือว่าความสวยงามนี่ก็ทุกคนเบิ่งไปพร้อมแล้วก็บ่าวจะบรรยายไปพร้อมเนาะอาจจะมีเกี่ยวข้องกันแน่บ่เกี่ยวข้องกันแน่กะ
เป็นอรรถรสครับ
มันก็เกี่ยวข้องกับถนนนี่แหละทุกคน
เป็นอรรถรสในการรับชมแล้วกันนะฮะ
ครับผม ว้าวนี่ ว้าว ตรงนั้นเป็นภูเขาบ่โบ ตรงซ้ายมือนี่
โอ้
ภูเขา
แน่นอน แน่นอน ภูเขา ภูเขา บ่าวแจ๊บ ภูเขาที่บอกไว้เลยว่าอุดมสมบูรณ์ ไทยแลนด์
นี่งานศิลปะได้นี่บ่โบนี่ ข้างๆ นี่
โอ้ อันนี้เกิดจากหินเนี่ย บ่าวแจ๊บ หินอ่อนที่คนไทย มีฝีมือคนไทยทำเพื่อจะ
อันนี้ ต่อยอด บ่ได้เทแบบ บ่ได้ปูนเทบ่นี่ เพิ่นแกะสลักเอาบ่
ว้าย ด้วยฝีมือเลย บ่าวแจ๊บ โอ้ สมองล้วนๆ เลย บ่าวแจ๊บเอ้ย
นี่แหละคนไทยเพิ่นมีทุกอย่างเนาะ
มันการหล่อการหลอมเลย เป็นการแกะสลักด้วย ฝีมือนะ ด้วยมือนะ บ่าวแจ๊บนะ
ช่างไทยนี่สุดยอดเนาะ บ่โบเนาะ
สุดยอด บ่ให้เว้า ต้องไปลงไปพิสูจน์โอกาสหน้า ไปเบิ่งแกะเห็นกับตาเลย
อุ้ย มันเป็นเรื่อง
มีไผทั่วประเทศไทยเนาะ บ่าวแจ๊บ พูดมีเบิดเลย
มีเบิดเลย มีเบิดเลย อ๋อ
แกะออกมาเป็นพระพุทธรูปนะฮะ ออกมาเป็นลวดลาย เป็นรูปสัตว์ต่าง
ๆ สวยงามเลยโบเนาะ
บ่สวยงามธรรมดา น่าทึ่งว่า อุ้ย
น่าทึ่ง น่าทึ่งแท้
ออกมาได้สมจริง
แม่น คือเพิ่นจินตนาการเพิ่นนี่คือสุดยอดเลยนะ สมองเพิ่นนี่เนาะ
บ่ให้ว่า บ่าวแจ๊บ เรื่องนั้นสุดยอดแน่นอนเลย
นี่แหละคนไทยพี่น้อง คือเป็นประเทศ เป็นคนที่บ่าวแจ๊บต้องยอมรับว่าบ่าวแจ๊บอาจจะว่าศรัทธาก็ได้ บ่าวแจ๊บชื่นชมตลอด
เรื่องชื่นชมนะ เป็นเรื่องที่ดีเด้อบ่าวแจ๊บ
ดีบ่
เห็นเรื่องดีเฮาก็ชื่นชม
แน่นอนแหละ
สมมุติว่ามื้อนี้บ่าวแจ๊บนี่หลงรักถนนประเทศไทยแล้ว
ครับ
ชื่นชมถนนประเทศไทยแล้ว
นั่นก็ชื่นชมแน่นอนแหละ
เป็นเรื่องที่ดีและเป็นเรื่องที่น่าจะเอาไปเป็นแนวทางเด้อพี่น้องเด้อ
แน่นอนครับ แน่นอนพี่น้องครับ แน่นอน แน่นอนเนาะทุกคนเนาะ ในเมื่อว่างหันบ่าวแจ๊บก็เว้าถึงเรื่องรถเนาะทุกคนเนาะ เรื่องรถ เรื่องการผ่อน เรื่องการซื้อ เรื่องการขายเนาะ แน่นอนมันก็เกี่ยวข้องกับถนนนะทุกคน ถ้ามีรถไม่มีถนนแล่นได้บ่ บ่าวโบ
โอ้ย บ่าวแจ๊บเอ้ย มันก็แล่นบ่ได้นะ บ่มีถนนนะ
นี่แหละถนนประเทศไทยเป็นหยังเพิ่นพังน้อยหนึ่งเพิ่นซ่อมรถย้อนหยัง เพิ่นเอาเงินมาแต่ไส แม่นบ่ จากรถ จากภาษี จาก พรบ. บ่
แน่นอนบ่าวแจ๊บเอ้ย จาก พรบ. นี่ส่วนหนึ่งเลยบ่าวแจ๊บ
นั่น เห็นบ่
ภาษีที่มาจากการใช้รถใช้ถนน ก็เกี่ยวเนื่องกันเด้บ่าวแจ๊บเอ้ย
เพราะฉะนั้นอย่างที่บอก ประเทศไทยเพิ่นยังเพิ่นจะกล้าเอารถไปขนผัก เอาไปขนมัน
โอ้โห
เพราะว่ามันต่อยอดสร้างรายได้ให้เพิ่นเด้
อยากไปเบิ่งเด้ อยากไปแบบเห็นคนบ้านเฮาแบบ เฮ้ย คนไทยเฮ็ดจังซี่บ่ แบบทำลายจิตใจแท้ บ่าวแจ๊บ
<laughs> มันคือผลึกแท้ติ
เดี๋ยว อีหลีเด้บ่าวแจ๊บ อย่างเฮาเห็น เฮาชื่นชมรถคันหนึ่งนะ เฮาเชิดชูเนี่ย
แม่น
นะ แต่ว่าเอาซามูไรไปหั่นผักจังซี่นะ เอามันสิยังไงบ่าวแจ๊บ โอ้ย ทั้งที่เอาแบบไปเก็บไว้ ไปเช็ด ไป
ไปเช็ด บูชาไว้ ไปบูชาไว้ ไปเบิ่ง โอ้ เฮาไปแยง ไปลำอยู่ว่า โอ้ งามเด้ งามเด้ หมู่เพิ่นเอาไปขน เอาไปไอ้หั่นผักเนาะ อันนี้ก็คือกันแหละ เอาไปขนผักว่า โอ้ เฮ็ดจังได๋ คือมัน
เดี๋ยวมื้อนี้เฮาต้องตามไปพิสูจน์เด้บ่าวแจ๊บ
แม่นๆ ครับ
ไปเฮ็ดให้เบิ่ง ไปให้กระจ่างแจ้งนะ
แน่นอน แน่นอนครับ ให้ทุกคนได้เห็นครับผม ครับ ทุกคน สำหรับคลิปวิดีโอนี้บ่าวแจ๊บก็ฝากไว้ประมาณนี้ มื้อนี้บ่าวแจ๊บกับบ่าวโบลาทุกคนไปก่อน สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ